สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนอคณิตศาสตร์ ปี สองหกเจ็ด เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบที่เพิ่งผ่านกันไปสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่งมามีลง Official ในเว็บไซต์สอนอครับ ก็เป็น Credit โจทย์จากในเว็บไซต์เลยครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดจากลิงก์ได้เลย หรือว่าสามารถ search หาในเว็บไซต์สอนอได้เลยนะครับ ก็หลังจากห่างหายในการเฉลยมานาน เพราะว่าผมก็ติดงานที่อาจจะหนักพอสมควรนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะมาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยครับ โจทย์ข้อที่หนึ่ง ให้ A B และ C เป็นจำนวนจริง โดยที่ A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสองเท่ากับหก แล้วก็ให้ข้อมูลมาว่า A บวก B คูณ B บวก C ครับ บวก B บวก C คูณ C บวก A บวก C บวก A คูณ A บวก B มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด โจทย์ให้หาค่า A B บวก B C บวก C A ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ โจทย์ข้อนี้จริงๆมันไม่ได้ยากนะครับ แค่กล้ากระจายเข้าไปปุ๊บ ก็จะรู้เลยว่าเราจะคิดยังไงต่อไปนะครับ จากพจน์แรกก่อนนะครับ a บวก b คูณ b บวก c ครับ คนที่เห็น pattern หรือว่าฝึกกระจายบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็น pattern แล้วว่ามันอาจจะมองเป็น b บวก a คูณ b บวก c นะครับ แล้วก็กระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น b กำลังสองครับ บวก a บวก c คูณกับ b ครับ แล้วบวก ac ครับ มันก็จะกลายเป็น b กำลังสองบวก ab บวก cb แล้วก็บวก ac นะครับ มันก็จะมี pattern ของทุก pattern ที่จะเจอ ab คู่ bc คู่ ac อะไรเงี้ยนะครับเนาะ ก็จะครบทั้งสามรูปแบบเลยนะครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้ว ภาพรวมของพจน์เนี่ยครับ มันก็จะมี a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองแน่ๆนะครับ เมื่อรวมกันทั้งหมดเนาะ แล้วก็มันก็จะมี ab บวก bc บวก ca ทุกพจน์เลยนะครับ มีทั้งหมด มันมีทั้งหมดทุกพจน์เลย ทั้งหมดสามพจน์เนี่ย ก็จะกลายเป็นสามคูณ ab บวก bc บวก ca นั่นเองนะครับ ซึ่งเรารู้ค่าของ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองอยู่แล้วนะครับ และโจทย์ต้องการหาค่านี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผนคร่าวๆที่ผมจะคิดนะครับ ทีนี้เรามากระจายให้เห็นภาพกันดีกว่าครับสำหรับพจน์ a บวก b คูณ b บวก c นะครับ พจน์นี้เนี่ยเมื่อกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นพจน์แรกก่อนนะครับ a คูณกับ b เนาะกลายเป็น ab ครับ แล้วก็ a คูณกับ c ครับ ตัวหลังก็จะกลายเป็น ac ครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นตัวหลังบ้างนะครับ b คูณกับ b ครับ กลายเป็น b กำลังสองครับ และสุดท้าย b คูณกับ c ครับ กลายเป็น bc ครับ อันนี้พจน์แรกแล้วนะครับ พจน์ถัดมานะครับสำหรับ b บวก c คูณ c บวก a ครับ B คูณกับ C กลายเป็น บี ซี ครับ B คูณกับ A กลายเป็น เอ บี ครับ C คูณกับ C กลายเป็น C กำลังสองครับ และ C คูณกับ A กลายเป็น เอ ซี ครับ อันนี้พจน์ที่สองนะครับ และสุดท้ายพจน์ที่สามพจน์สุดท้ายเลย ของ C บวก A คูณ A บวก B ครับ C คูณกับ A กลายเป็น ซี เอ หรือ เอ ซี เนี่ยแหละนะครับ ได้ทั้งคู่เลย C คูณกับ B กลายเป็น ซี บี ครับ A คูณกับ A กลายเป็น A กำลังสอง A คูณกับ B กลายเป็น เอ บี ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทีนี้ผมจะค่อยๆไฮไลท์ตัวที่เหมือนกันไว้ด้วยกันนะครับ เรามีพจน์ เอ บี ทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม พจน์นะครับ เรามีพจน์ของ บี ซี ครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ บี ซี ก็เหมือน ซี บี นั่นเองครับ และสุดท้ายเรามีพจน์ของ เอ ซี นะครับ เป็นมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม เอ ซี ก็เหมือน ซี เอ นะครับ เราจับพหุนามเหมือนมารวมด้วยกันนะครับ ก็จะมี เอ บี บี ซี แล้วก็ ซี เอ อย่างละสามพจน์เลยครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็จะมี B กำลังสอง C กำลังสอง แล้วก็ A กำลังสองนะครับ ที่เรารู้อยู่แล้วว่ามีค่าเป็นหกครับ ก็จัดรูปใหม่กลายเป็น A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสองบวกกับ สาม เอ บี บวก สาม บี ซี บวก สาม ซี เอ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งพจน์นี้เรามีสามเป็นตัวร่วมทั้งหมดเลยครับ ผมจึงดึงตัวร่วมสามออกมาครับ จึงกลายเป็นสามคูณกับ เอ บี บวก บี ซี บวก ซี เอ ครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องการหาค่านี้เนาะ เรารู้ค่านี้แล้วว่ามีค่าเป็นหกครับ ก็แทนค่าเป็นหกไปเลย ย้ายหกไปลบฝั่งขวาครับ กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ลบหก เท่ากับ สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น เอ บี บวก บี ซี บวก ซี เอ เท่ากับ สิบห้า หารด้วยสาม เท่ากับห้า นั่นเอง